เธออาจจะไม่ได้มองว่าฉันเป็นเนื้อคู่ของเธอแล้ว เธออาจจะมีเนื้อคู่ไปแล้ว หรือเธออาจจะสนใจคนอื่นไปแล้วอะ ทำได้เพียงแค่คิดถึงอะทุกวันนี้ฉันคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ไม่น่าปล่อยให้จุดจุดนี้มันเกิดขึ้นเลย การแยกย้ายอะ ไม่น่าปล่อยให้เธอเสียใจจนเธอตัดสินใจแยกย้าย ตัดสินใจเดินจากไป ถ้าก็ได้แต่คิดว่าถ้าเรายังเป็นเนื้อคู่เราก็คงจะมีโอกาสกลับมารักกัน มันเป็นคำพูดที่ปลอบใจตัวเองนะ จริงๆก็ไม่ได้อยากปลอบใจตัวเองแบบนี้สักเท่าไหร่ จริงๆอยากจะได้แบบอยากบอกตัวเองว่าอุ้ยเราเป็นเนื้อคู่กันแหละ เราจะต้องได้รักกันแหละ แต่มันก็เห็นเห็นอยู่ว่า เธออาจจะเจอเนื้อคู่ของเธอแล้วก็ได้ทุกวันเนี้ยที่ เธอตัดสินใจที่จะแบบปล่อยมือ เพราะปกติแล้วเธอเป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว แต่วันนี้ถ้าเธอเลือกที่จะยอมแพ้นั่นแปลว่า เธออาจจะเจออะไรที่มันคู่ควรและเหมาะสมแล้วอะ ซึ่งฉันก็รู้เลยว่าหุยฉันผิดพลาดมากๆอะ ผิดพลาดจริงๆที่ปล่อยให้แบบ เธอแบบไปแบบเนี้ยรู้เลยนะว่าผิดพลาดมากๆฉันก็เหมือนสัตว์ร้ายอะที่ทำร้ายให้เธอเสียใจซ้ำๆฉันก็เหมือนคนที่ทำให้เธอเนี่ย เป็นคนที่แบบทนทนความเจ็บปวดไม่ได้ เธอเธอจากเธอที่เคยบล็อกใจปิดกั้นใจ ตอนนี้เธอก็อาจจะปลดบล็อกแล้วหรือไปบล็อกใจหรือว่าไป ไปมีพรหมลิขิตกับคนอื่นไปแล้วอะ ซึ่งคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ดีและเหมาะสมกับเธอด้วย ซึ่งฉันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าได้ทำทุกอย่างพังไปแล้ว มันพังจริงๆพังจนไม่รู้จะต่อยังไงอะ มันพังสองพังสามพังสี่พังคือมันพังหลายครั้งอะ แถมยังทำร้ายเธอซ้ำๆแล้วก็ทำให้เธอเองเนี่ยรู้สึกว่าโลกมันไม่สดใสแล้วถ้าอยู่กับฉัน ทำอะไรไม่ได้นอกจากว่า ขอโทษสำนึกผิดแล้วก็รอจังหวะเวลาหรือถ้าฉันจะสู้ก็ต้องสู้แบบยอมรับความจริงให้ได้ว่าโอกาสที่เธอจะเลือกฉันอะมันเป็นศูนย์ นี่คือข้อความตอนบ่ายนะคะที่เขาฝากมาบอกคุณ เลขนะคะเลขเจ็ดเลขสามสิบสามเลขยี่สิบแปดเอ่อเลขยี่สิบ แปดนะคะแล้วก็เลขสิบเก้า ราศีนะคะ ราศีจะมีราศีพฤษภนะคะมีวันอาทิตย์นะ ราศีพฤษภวันอาทิตย์ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาหรือว่าของคุณนะคะ มีตัว R ค่ะตัว R ตัว M ตัว W นะคะตัว H มีตัว N ตัว Z นะคะแล้วก็มีตัว B วันนะคะจะเป็นวันอาทิตย์นะคะวันศุกร์ วันจันทร์วันอังคารนะคะ ขอเปิดราศีเพิ่มเติมนะ ราศีเพิ่มเติมนะคะจะมีราศีกันนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขออีกหนึ่งใบ และ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ